สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเทคนิคเจ๋งๆ ที่ Apple ไม่เคยบอกมาฝากกันอีกแล้วครับ ซึ่งจะทำให้ทุกครั้งที่เพื่อนๆชาร์จแบตเตอรี่ให้ iPhone หรือยกเลิกการชาร์จแบตเตอรี่ iPhone ถอดสายออก ภาพ Wallpaper จะเปลี่ยนเป็นภาพใหม่ๆ ตามที่เราเลือกเอาไว้โดยอัตโนมัติ สามารถเลือกรูปต่างๆ เป็นอัลบั้มเพื่อเลือกใช้ได้ครับ ในแบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อนเลยบน iPhone แถมยังทำได้ฟรี เพิ่มเสน่ห์ในการใช้งาน iPhone ยิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งวิธีนี้จะรองรับบน iOS 14.3 ขึ้นไปนะครับ ไปชมกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะไปเตรียมภาพที่ต้องการใช้เป็น wallpaper ของเราในแอปรูปภาพก่อนครับ ถ้าเพื่อนๆมีอัลบั้มภาพที่สร้างขึ้นเพื่อรวบรวมรูป wallpaper หรืออัลบั้มที่ต้องการใช้เป็นภาพ wallpaper อยู่แล้ว สามารถข้ามไปขั้นตอนที่ 2 ได้เลยครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเตรียมภาพ เราไปดูวิธีกันครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอปรูปภาพ แล้วเปิดอัลบั้มภาพใดๆ ที่เก็บรูปที่ต้องการใช้เป็น wallpaper ครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเปิดไปที่อัลบั้มกราฟิกสวยๆนะครับ จากนั้นแตะคำสั่งเลือก แล้วแตะเลือกรูปที่ต้องการนำไปใช้เป็น wallpaper ได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกภาพบางส่วนนะครับ เมื่อเลือกแล้วให้แตะปุ่มแชร์รูปลูกศรชี้ขึ้นด้านล่าง ในเมนูที่แสดงขึ้นมา เลือกคำสั่งเพิ่มไปยังอัลบั้ม แล้วแตะอัลบั้มใหม่ ตั้งชื่ออัลบั้มที่ต้องการได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะตั้งชื่อเป็น wallpapers นะครับ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วให้แตะบันทึก ภาพที่เราเลือกจะถูกรวมไปอยู่ในอัลบั้มใหม่ที่เราสร้างขึ้นเลยครับ เมื่อเปิดเข้าไปดูในอัลบั้มก็จะเห็นรายการภาพต่างๆ ที่เราเลือกเอาไว้ ซึ่งเพื่อนๆยังสามารถเพิ่มภาพใหม่ๆ เข้ามาที่อัลบั้มนี้ หรือลบภาพที่ไม่ต้องการออกจากอัลบั้มได้ตามต้องการ เลือกใช้ได้อย่างยืดหยุ่นเลยครับ ขั้นตอนที่ 2 เราจะไปสร้างคำสั่งลัดกันครับ ให้เพื่อนๆ เปิดแอปคำสั่งลัด หรือ Shortcut แอปนี้มาพร้อมกับ iOS นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆลบไปก็สามารถดาวน์โหลดได้ใหม่จาก App Store แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรีนะครับ เมื่อเปิดแอปขึ้นมา ในหน้าจอของแอป Shortcut ให้แตะเลือกหัวข้อคำสั่งลัดของฉันด้านล่าง เราจะไปสร้างคำสั่งลัดใหม่กันครับ ด้วยการแตะปุ่มบวกด้านบน ในหน้าจอคำสั่งลัดใหม่ ให้แตะในช่องค้นหาด้านล่าง แล้วพิมพ์คำว่า ค้นหารูปภาพ หรือในภาษาอังกฤษจะเป็น Find Photos ครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้ว ในผลลัพธ์การค้นหาที่แสดงขึ้นด้านล่าง แตะเลือกค้นหารูปภาพครับ กรอบคำสั่งใหม่จะแสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆแตะคำสั่งเพิ่มฟิลเตอร์ แล้วแตะคำสั่งคือล่าสุดสีแดง ในหน้าจอเลือกที่แสดงขึ้นมา ให้แตะเลือกอัลบั้มภาพ Wallpaper ของเราครับ ในตัวอย่างนี้คือ Wallpapers ถ้าเพื่อนๆมีอัลบั้มอื่นอยู่แล้ว ก็สามารถแตะเลือกอัลบั้มที่ต้องการได้นะครับ เมื่อเลือกอัลบั้มแล้ว เพื่อให้การแสดงภาพ Wallpaper แสดงแบบสุ่ม เพิ่มเสน่ห์และความหลากหลายในการแสดงภาพ เพิ่มความน่าสนใจครับ ให้แตะคำสั่งจัดเรียงตาม แล้วเลือกคำสั่งสุ่ม จากนั้นเราจะไปตั้งค่าให้เปิดมาทีละภาพครับ ด้วยการแตะเปิดสวิตช์จำกัด แล้วตั้งค่าการรับรายการให้เหลือแค่ 1 รายการเท่านั้นครับ ด้วยการแตะปุ่มลบจนเห็นข้อความรับ 1 รายการเท่านี้ก็เรียบร้อย ต่อไปให้เพื่อนๆแตะในช่องค้นหาด้านล่างอีกครั้ง แล้วพิมพ์คำว่าตั้งค่าภาพพื้นหลัง หรือในภาษาอังกฤษจะเป็น Set Wallpaper ในผลลัพธ์การค้นหาที่แสดงขึ้นด้านล่าง ให้แตะเลือกตั้งค่าภาพพื้นหลังครับ กรอบคำสั่งลัดใหม่จะแสดงขึ้นมา คำสั่งนี้จะทำให้เราสามารถตั้งค่าการเปลี่ยนภาพ Wallpaper สำหรับหน้าจอล็อก และหน้าจอโฮมพร้อมกันเป็นภาพเดียวกันได้ครับ ถ้าต้องการเลือกเฉพาะหน้าจอใดๆ ให้แตะเลือกคำสั่งหน้าจอล็อก หน้าจอโฮมสีน้ำเงิน ในหน้าจอเลือกที่แสดงขึ้นมา แตะเลือกรายการที่ต้องการเปิดหรือปิดได้เลยครับ โดยรายการที่เลือกจะมีเครื่องหมายถูกแสดงให้ทราบนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกเอาไว้ทั้ง2หน้าจอ ทั้งหน้าจอล็อกและหน้าจอโฮมนะครับ จากนั้นแตะเสร็จสิ้น ให้แตะคำสั่งแสดงเพิ่มเติม แล้วแตะปิดสวิตช์แสดงตัวอย่างเท่านี้ก็เรียบร้อย ให้เพื่อนๆแตะถัดไป จากนั้นตั้งชื่อคำสั่งลัดใหม่ที่เราสร้างขึ้น ในตัวอย่างนี้ผมจะตั้งเป็น Wallpaper วิบวับนะครับ เมื่อตั้งชื่อเรียบร้อยแล้ว ให้แตะเสร็จสิ้น เราจะได้คำสั่งลัดใหม่ที่สร้างขึ้นสดๆร้อนๆ แต่ก่อนอื่นเราไปทดสอบการทำงานกันครับ ให้เพื่อนๆ แตะบนคำสั่งลัดที่เราสร้างขึ้น จากนั้นสลับไปที่หน้าจอ Home แล้วรอสักครู่ ดูว่าภาพ Wallpaper จะเปลี่ยนโดยอัตโนมัติหรือไม่ ถ้า Wallpaper เปลี่ยนคำสั่งลัดของเราก็ทำงานได้อย่างถูกต้องแล้วครับ เหมือนที่เห็นในตัวอย่างนี้ครับ เราลองไปดูกันอีกทีครับ ให้เพื่อนๆกลับไปที่แอปคำสั่งลัด แตะบนคำสั่งลัดที่เราสร้างขึ้น จากนั้นสลับไปที่หน้าจอ Home อีกครั้ง แล้วรอสักครู่ ภาพ Wallpaper เปลี่ยนอัตโนมัติ คำสั่งลัดของเราทำงานได้อย่างถูกต้อง ทำงานได้ไม่มีปัญหาครับ ขั้นตอนที่ 3 เราจะไปสร้างการทำงานอัตโนมัติกันครับ เพื่อให้เวลาที่เราเสียบชาร์จแบตเตอรี่ หรือถอดสายชาร์จแบตเตอรี่ รวมถึงการชาร์จแบบไร้สาย ให้มีการเปลี่ยนภาพ Wallpaper โดยอัตโนมัติครับ ให้เปิดแอปคำสั่งลัด แตะหัวข้อการทำงานอัตโนมัติด้านล่าง จากนั้นแตะปุ่มบวกด้านบนเพื่อสร้างการทำงานใหม่ แล้วแตะสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคล ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แล้วแตะที่ชาร์จ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะให้ภาพ Wallpaper เปลี่ยนอัตโนมัติทุกครั้งที่ทำการชาร์จ และทุกครั้งที่เลิกชาร์จหรือไม่ สามารถเลือกได้ทั้ง2แบบ หรือเลือกรายการใดๆได้ตามต้องการครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกทั้ง2แบบไปเลยนะครับ จากนั้นแตะถัดไป แล้วแตะในช่องค้นหาด้านล่างอีกครั้ง แล้วพิมพ์ค้นหาคำว่า สั่งทำงานคำสั่งลัด หรือในภาษาอังกฤษจะเป็น Run Shortcut ในผลลัพธ์การค้นหาที่แสดงขึ้นมา แตะสั่งทำงานคำสั่งลัดครับ ในกรอบคำสั่งลัดที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งลัด แล้วเลือกคำสั่งลัดที่เราสร้างขึ้นในขั้นตอนก่อนหน้านี้ ในตัวอย่างนี้คือ Wallpaper Wip Wap นั่นเองครับ ของเพื่อนๆตั้งชื่อคำสั่งลัดเป็นอะไร ก็ให้เลือกรายการนั้นเลยนะครับ จากนั้นแตะถัดไป แล้วแตะปิดสวิตช์ถามก่อนสั่งทำงาน เพื่อไม่ให้มีข้อความแสดงขึ้นมาถามยืนยัน เวลาที่จะมีการเปลี่ยน Wallpaper ครับ ในข้อความถามยืนยัน แตะไม่ต้องถาม แล้วแตะเสร็จสิ้น เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เราไปทดสอบการทำงานกันเลยครับ วิธีที่เราสร้างขึ้นนี้ รองรับทั้งการชาร์จแบบใช้สายและไร้สายเลยนะครับ ใช้ได้เหมือนกัน เมื่อเสียบชาร์จ แล้วรอสักครู่ เราก็จะเห็นภาพ Wallpaper เปลี่ยนเป็นภาพใหม่โดยอัตโนมัติเลยครับ เจ๋งมากๆ เราไม่เคยทำได้แบบนี้มาก่อนเลยครับ ทีนี้ลองถอดสายชาร์จดูบ้าง แล้วรอสักครู่ Wallpaper ก็เปลี่ยนอัตโนมัติอีกเช่นกันครับ มีของเล่นมีเทคนิคใหม่ๆให้เล่นกันอีกแล้วครับสำหรับกรอบข้อความที่แสดงขึ้นด้านบน แจ้งการทำงานของคำสั่งลัด เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงครับ เราสามารถปิดได้ ด้วยการแตะไอคอน การตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะเวลาหน้าจอ แล้วแตะดูกิจกรรมทั้งหมด จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด ในหัวข้อการแจ้งเตือน ถ้าไม่มีอะไรแสดงขึ้นมา ให้แตะบนกราฟ1ครั้ง ด้านล่างจะมีคำสั่งแสดงขึ้นมาให้เลือกครับ แตะคำสั่งลัด แล้วแตะปิดสวิตช์อนุญาตการแจ้งเตือน เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆ แตะคำสั่งลัด แล้วไม่มีการตั้งค่าแสดงขึ้นมา สามารถแก้ไขได้ง่ายๆ ด้วยการแตะกราฟด้านบน ตัวคำสั่งลัดก็จะสามารถแตะเลือกได้แล้วครับ เมื่อปิดการแจ้งเตือนแล้ว เราลองไปทดสอบการทำงานกันครับ ด้วยการเสียบสายชาร์จอีกที จะเห็นว่าตอนนี้ไม่มีข้อความอะไรแสดงขึ้นมาด้านบนแล้วครับ แต่ภาพวอลเปเปอร์มีการเปลี่ยนโดยอัตโนมัติ ทั้งเวลาที่เราถอดสายชาร์จ ก็ไม่มีข้อความอะไรแสดงขึ้นมา และภาพวอลเปเปอร์ก็เปลี่ยนโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันครับ หลังจากใช้งานกันไปแล้วในภายหลังถ้าเพื่อนๆต้องการปิดการทำงานในการเปลี่ยนภาพวอลเปเปอร์แบบอัตโนมัตินี้ ก็ทำได้ง่ายๆครับ ด้วยการเปิดแอปคำสั่งลัด เลือกหัวข้อการทำงานอัตโนมัติ แต่เลือกการทำงานอัตโนมัติ ในการเปลี่ยนภาพวอลเปเปอร์ที่เราสร้างขึ้น แล้วแตะปิดสวิตช์เปิดใช้งานการทำงานอัตโนมัตินี้ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ถ้าต้องการเปิดใช้งานใหม่ก็ให้มาเปิดสวิตช์นี้ได้เลยครับ ด้วยวิธีง่ายๆที่สามารถทำเองได้นี้ เพื่อนๆที่ต้องการเพิ่มเทคนิค เพิ่มลูกเล่น เพิ่มเสน่ห์ในการใช้งาน iPhone สามารถไปลองทำไปลองเล่นกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆ อย่าลืมติดตามเทคนิคใหม่ๆ ในการใช้งาน iPhone และ iPad ได้ที่นี่ สอนใช้ง่ายนิดเดียวในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ